อันตรายจริงๆผู้หญิงคนนี้ครับ
อืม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 
มันมันเหลือเชื่อผมผมพูดให้ใครฟังก็
คือคือเขา เขาจะ
เห็นใจผมนะ
เห็นเห็นใจเห็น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 ใจ
เงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผมไม่ได้เข้าในบัญชีผมสักแสนเลย
ครับ
ผมกดดันวันนั้นเขาเขาบอกว่าผัดวันเดี๋ยวอย่างนั้นแล้วก็มีการต่อรองด้วยนะต่อรองว่าเออถ้าโอนให้ธนาคารแสนนึงแล้วมีสิทธิ์อะไรครับที่ต่อรองผมใช่ไหมครับเพราะผมเป็นเจ้าทรัพย์เป็นเจ้าของเงินเนี้ยนะครับ เออมีสิทธิ์อะไรครับเจตนาที่จะหลอกลวงตั้งแต่ได้เงินก้อนแรกนั้นมาแล้วแล้วก็ที่ดินพวกนี้ก็ขายให้พ่อกำนันนะครับ พ่อกำนันที่บ้านผมที่เชียงรายนะครับ
อืม
พ่อกำนันที่บ้านผมก็ เห็นใจผมนะว่าเอออย่างนั้นถ้ามันมันจะไม่ดีถ้าแม่งแม่งก็ แจ้งความที่สนบ้านดูที่ที่จุดเกิดเหตุเนาะ ไว้ก่อนอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออผมก็พยายามใจแข็งไงใจแข็งใจสู้เพราะว่าเออลองดูสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
คือคือ คือพอพอที่เราจะแจ้งเขาเนี่ยมันมันจะแจ้งในข้อหาอะไรอ่ะมันมันคือเราดูเอกสารเนี่ย
ก็ที่ผมเล่ามาเนี่ยมันน่าจะ
เนี่ยเนี่ยเขาใครแต่ตามตามเอกสารเรายินยอมเขาหมดเลยอ่ะ
เข้าข้อข่ายโกหกหลอกลวง
นี่
ยักยอกทรัพย์นะครับ
มันมันมันจะยักยอกยังไงอ่ะก็คือนี่
คือผมมีคลิปนะครับพี่ผมมีคลิปการพูดจาเจรจากับเขาด้วยนะครับ ผมมีคลิปนะครับผมมีคลิป
อืม
พูดจาเจรจากับเขาช่วงอยู่ในรถหรือช่วงอะไรอื่นๆเขาหลอกลวงผมแม้กระทั่งที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยเขาก็หลอกลวงหลอกลวงผมว่าเป็นธนาเป็นที่ดินโฉนดที่ดินของเขานะเขาโดนเขายึดไว้
อืม อืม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 อ่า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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาเราเราเรา
นะครับ โอ้โห มันเรื่องมัน ลามปามใหญ่โตครับอันนี้
นอกนอกจากจะ ทางพนักงานสอบสวนเขาอาจจะเรียกตัวมาเนาะเรียกตัวมาคุยเนาะ
ครับ
ว่ามันเป็นจริงไหมตามข้อข้อตามข้อเท็จจริงนะ
ครับ ครับ
ว่าของเขาจะคุยยังไงเนาะเดี๋ยว
ครับ เขาคุยเก่งอยู่แล้วครับเขาคุยเก่งเขาคุยอันนี้อยู่แล้วครับเขาก็เผลอๆเขาอ้างว่าผมไม่พูดไม่รู้เรื่องเป็นจิตประสาทเป็นโรคประสาทด้วยกันไปครับขนาดผมเอาเงินยักยอกผมไปเป็นแสนแล้วเขายังพูดต่อหน้าพ่อกำนันที่นู่นเลยว่าเออผมเนี่ยมันพูดไม่รู้เรื่องมันเป็นจิตประสาทอย่างนั้นนี้โอ้โห
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค อืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อืมอืม
คุณนะครับแล้วถ้าผมเป็นตรวจแล้วเนี่ยเป็นโรคจิตประสาทเป็นนี่จริงแล้วคุณยักยอกเงินเราไปอย่างเงี้ย ไม่หนักกว่าเลยครับใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
โอ้โห เมื่อวานนี้ผมก็ไลฟ์สดเป็นชั่วโมงครับเพราะผมมีช่อง channel ของผมกันผมก็เคยดังมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ดังเรื่องคดีอะไรหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่มจรนะครับ
อืม
นั่นแหละครับก็ตอนนี้ผมมาผมมาเคาะกำซัดเนี่ยมาเจอแบบนี้ผู้หญิงแบบนี้ มันไม่น่าจะเจออย่างนี้นะครับผมไม่สบายใจจริงๆครับ คือ คือผม ใจผมนี่แทบจะสลายนะครับเงินหมื่นเงินแสนนะครับ
ผมผมผมเข้าใจเข้าเข้าเข้าใจความความ ความความรู้สึกโอ้เงินแสนหาได้ที่ไหนทุกวันเนี้ย
ครับ โอ้โห
ไปเจอ อืมสวยก็ไม่สวยเนาะ
ที่ มันไม่สวยหรอกครับก็ก็คือว่าเราก็อยู่เป็นเป็นเอ่อคือว่าตามตกลงกันกันที่พูดกันไว้แล้วก็อ่า
อืม เราเรามีความมุ่งมั่นที่จะ
ครับจริงเป็นคนจริงจังจริงใจคนซื่อตรงเขาไม่โปร่งโปร่งใสกับผมเลยครับนี่ผม
สร้างอะไรไปข้างหน้าเออจริงใจจริงใจคนซื่อตรง เขาไม่โปร่งใสเขาเขาไปเจอเหยื่อโอ้โห
ผมมาเจอคนนี้ผม
สุดยอดเลยเนาะ
ก็ผู้ใหญ่บ้านหรือใครพูดให้ใครฟังก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมก็ช่วยได้ที่สุดก็คือต้องมาแจ้งความเนี่ยแหละครับให้เป็นคดีอาญานะครับเนาะให้เป็นคดีอาญาคดีแพ่งคดีอะไรก็ว่าไปนะครับ
ตรง ตรงตรงนี้คดีอาญาต้องถามพนักงานสอบสวนว่ามันมันจะทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันทำลายเซ็นเรานี่โอเคได้ได้เลยนี่เขาเข้าใจไหม
คือไม่ปลอมผมก็ไปเซ็นของเขาสองครั้งแล้วครับครั้ง
เออเนี่ยเนี่ยยินยอมยินยอมหมดเนี่ยเนี่ย
เนี่ย ห้าห้ามเอ่อตั้งแต่เปิดเปิดบัญชีนะครับตั้งแต่เปิดบัญชีห้าหมื่นก็เซ็นเหมือนกัน
อ่า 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 อ่าเนี่ย
นะเซ็นกันแล้วก็ถอนออกมาสองหมื่นก็เซ็นเหมือนกัน
ก็ยินยอม นี่ก็ยินยอม
ถอนออกมาสามหมื่นก็เซ็นกันจนหมดแล้วห้าหมื่นเนี่ยครับ
อ่า เงินหมดปุ๊บคราวนี้เงิน
เข้าครึ่งหนึ่งให้ผมครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
เอ่อเงินมันอยู่ในช่วงเนี้ยช่วงที่ที่เรามาตกลงกันเนี่ยมันเลยมีปัญหาเนี่ย
ครับ เขาเบี้ยวผมอะครับ
เออเนี่ยเบี้ยวเนี่ยตรงนี้จะเอาเอาข้อหาเขายังไงเนี่ยคือต้องถามพนักงานสอบสวนเนาะ
ก็คือฐานข้อฐานข้อหายักยอกหลอกลวงนะครับโกหกลวงนะครับ
ก็ไม่รู้ต้อง ต้อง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 ดูพนักงานสอบสวนว่าของเขาจะว่ายังไงเนาะอันนี้คือที่ผมเช็คมาก็ได้ได้ประมาณเนี้ย
ครับ ที่ผม พูดพูดมาเนี่ยควรน่าจะเข้าข่ายบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่เข้าข่ายอะไรเลย โอ้โห
อืม
แล้ว ประเทศไทยเรามีอย่างนี้แล้วจะทำไงครับเนี่ย
ไม่
วุ่นวายนะครับต้องไปร้องศูนย์ดำรงธรรมต้องไปร้องหน่วยงานอะไรยังไงครับเนี่ย
ไปก็ ไปก็มันมันข้อหลักฐานต่างๆถ้าสมมติว่าเขาเขาเขาไปยอม ปลอมลายเซ็นเนี่ยสิทธิ์ผิดเลย
ครับเมื่อวานมะรืนนะครับ
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังแต่ข้อข้อกฎหมายถ้าเขาไปปลอมลายเซ็นเรามามาถอนออกเนี่ยเขาผิดเลยอันนี้เรายอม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 หมด
ครับ ครับใช่ครับ
แต่คราวนี้เงินอยู่ระหว่าง ระหว่างกันสองสองคนเนี่ย จะเอาเงินไปให้กันยังไงเจ้าที่จะไม่รู้ใครใครก็ไม่รู้
คือ ใช่ครับ
แต่รู้ออกมาว่าเงินออกมานี่น้องยินยอมเอาเงินออกมาหมดเลยก็ได้เนี่ย
ครับยินยอมออกมาพวกนี้เนาะยินยอมพร้อมกันออกมาเนี่ยเพราะว่ามันต้องเซ็นสองคนยินยอมทั้งสองคนแต่มีจุดประเด็นคือว่าจุดเชื่อที่ถอนออกมาเนี่ยเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่ อ่าแล้วเจ้าที่
ตกลงกันแล้วนะครับ
ทางเจ้าที่ของเราจะรู้ได้ยังไงว่าของเขามาหลอกลวงน้องน้องยินยอมหมดอ่ะ
ก็อธิบายแล้วไงชี้แจงแล้วไงว่ามันเป็นอย่างนี้ถอนมายินยอมมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นแบบนี้ที่ตกลงกันนะครับ
คือ คือการ การผิดคนอะไรคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเกิดเขาแก้ว่าโอ้ไม่ไม่ต้องต้องใจคนพูดแบบนี้เราหลักฐานอะไรก็ต้องต้องไปคุยกันเขาเข้าใจไหม
ครับ
เราอันนี้เป็นความรู้สึกของน้องแต่ว่าเจ้าที่เขาต้องอยู่ครึ่งกลางเนี่ยอยู่กึ่งกลางเนี่ย
ครับ
อ่านี่อันนี้คือความรู้สึกของน้องที่น้องถูกกระทำมาเสียหาย
ใช่ครับเป็นผู้เสียหายเลยชัดเจนเลยครับ
ใช่ไหม อ่าแต่คราวนี้เขาผู้ผู้กระทำเนาะ
ครับ
อ่าผู้กระทำตรงนี้เขาในช่วงตรงนี้เจ้าที่อยู่ช่วงอยู่กึ่งกลางเนี่ยเขาจะเชื่อน้องทั้งหมดน้องก็ต้องเอาพยานมาเข้าใจไหมพยานที่ที่มาอ้างที่ว่าเขาตรงเนี้ย
เอาพยานเอาหลักฐานมาใช่ไหมครับที่พูดกันตกลงกับผมไว้ใช่ไหมครับ
อ่าต้อง อ่าเนี่ยเอาไปให้ทางเขาพนักงานสอบสวนเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประสานทางพนักงานสอบสวนเขาต้องหาพยานตัวเนี้ยมากล่าวหาเขาเนี่ย
ครับ
ว่าเขาจะยักยอกเขาจะอะไรเนี่ยที่น้องเขาน้องต้องหาหาพยานตัวนี้มาเสริมให้พนักงานสอบสวนเขานะ
ก็ผมก็มีพยานหลักฐานก็คือคลิปมีอะไรนะครับ
แต่ก็มีมีก็เอามาหมดเลยมีอะไรก็เอามาหมดเลยคราวนี้พนักงานสอบสวนเขาก็ต้องมาดูว่า
ครับ
คนเนี่ยเขาแก้ตัวว่ายังไงว่าที่กล่าวหามาเนี่ยก็ต้องฟังนี้อีก แล้วก็ถึงจะมาสรุปเขาเข้าใจไหม
ครับ
ขั้นตอนมันเป็นแบบแบบนี้เนาะอันนี้
ครับ
อาจจะเข้าจะขั้นตอนเนาะ
โอ้ผมต้องวิ่งเต้น
เอาเดี๋ยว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 ก็ต้องตามขบวนการกฎหมายนะ
มากเลยนะครับ ครับนั่นนะครับ
อ่ามันสมมติอะตรงเนี้ย ตำรวจอยู่ตรงเนี้ยพนักงานสอบสวนเนี่ยเข้าใจไหม
ครับ ครับ
อ่า อันนี้น้องเนาะน้องชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
ครับผมชื่อน้องจอกแล้วกันครับ
อ่าอ่าจออยู่ตรงเนี้ย
ครับ
น้องกล่าวหาเขาเนี่ย ว่าอะไรนะ
ว่ายักยอกทรัพย์
อ่ายักยอกทรัพย์
ฉ้อโกงหลอกลวงครับ
ยักยอกทรัพย์อ่า ฉ้อโกง
ครับหลอกลวงนะฉ้อโกงหลอกลวงนะครับ
อ่าฉ้อโกงนี่โอเคแล้วนี่ยักยอกกับฉ้อโกงเขาเขาน้องจะกล่าวหาเขาใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ตำรวจอยู่ตรงนี้เนาะ คราวนี้น้องต้องหาพยาน มาให้พยานเนี่ย
ครับ
ทาง
พยานและหลักฐานนะครับ
หลักฐานพยานหลักฐานกันที่ที่จะกล่าวหาเขาแล้ว
ครับ ครับ
เราเราเป็นผู้กล่าวเขา
ครับ
เราต้องไปหาพยานหลักฐานที่จะกล่าวหาเขายักยอกหรือช่อช่อโกงเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยว
นี่นี่ชื่อชื่ออะไรนะ ชื่อน้องน้องคนที่
ใครครับ
ที่ทำกับผมน้องอะชื่ออะไร
ชื่อตู่ครับชื่อเล่นชื่อตู่ครับ
ชื่อชื่อตู่เนี่ย ชื่อ ชื่อชื่อตู่เนี่ยคราวนี้น้องจะกล่าวหาเขาเพราะวันวันวันเนี้ย หนึ่งทางเจ้าที่ของเขาก็ต้องมาบอกน้องอีกอะว่าต้องเอามีอะไรบ้างน้องก็อัดคลิปเสียงมามีภาพมีอะไรน้องเตรียมมาเลยแล้วค่อยมาใหม่ก็ได้เพราะอายุความมันมันไม่ใช่หมดเกี่ยวกับข้อหาตรงนี้นะ
ครับ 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 ครับครับ
น้องต้องเตรียมให้แน่นแน่นมาแล้ว
อ๋อครับ ก็หายักยอกทรัพย์ฉ้อโกง
อ่าคือ
ครับ
ตัวที่เขาเอาเงินน้องน้องไปเนี่ยพฤติกรรมต่างๆเนี่ยในตัวเขาเนี่ยที่มาทำกับน้องเนี่ยน้องรวบรวมมาทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ทั้งหมด
ครับได้ครับ
ถ้าพี่เข้าเวรก็มาหาพี่เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปหาพนักงานสอบสวนแต่ถ้าไปวันนี้ก็มาแค่คุยให้เขาฟังแค่พี่คุยตรงนี้พี่ทำอะไรได้อะใช่ไหม
อ๋อได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับทำอะไรไม่ได้ครับ
อ่ะอ่า
ลงอะไรก็ไม่ได้ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าน้องจะกล่าวหาเขาเนี่ยน้องเอาหาพยานหลักฐานมา
ครับ
มาหมดเลยมีคลิปเสียงเอาคลิปมานะ
ครับ
คลิปเสียง
ครับ
แล้วกล้องอะไรก็ได้ที่มันเอาเงินเราที่เราเห็นนะภาพ
กล้องวงจรปิดนี่นะธนาคารนี่แหละครับ
อ่าไม่รู้ว่าเอามา
ผมจะไม่รู้ว่าไปขออะไรยังไงครับ
เอาเอาเอา เอาอะไรก็ได้ที่น้องมีที่จะกล่าวหาผู้หญิงคนนี้เอาน้องไปในในยักยอกเนี่ยเขาเข้าใจเหตุผลไหม
ครับ
คราวนี้ถ้าน้องกล่าวหาเขานี่ เจ้าที่ตำรวจก็จะมาดูพยานหลักฐานต่างๆว่ามันเข้าข้อกฎหมายเขาไหมเนี่ย
ครับ
เขาเข้าใจไหม
ครับ
ถ้ามันเข้าข้อกฎหมายปุ๊บเขาก็จะออกหมายเรียก ตรงนี้นะ
ครับ
หมายเรียกคนนี้มาครั้งที่หนึ่งเรียกมันไม่มา
ครับ ครับใช่ครับ
ครั้งที่สองเขาไม่มาครั้งที่สามเขาจะออกหมายจับ
ครับ ออกหมายจับครับ
ออกหมายจับตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะประกาศเข้าระบบคอมพิวเตอร์เลยผู้หญิงคนนี้
ครับ
มีหมายจับ
ครับครับ
เช็คตรงไหนก็มีหมาย
เช็คฐานข้อ
หาข้อมูลหมายจับเอาเช็คที่ไหนผมภาคไหนก็มีหมายหมายจับอันนี้คือขั้นตอนที่ที่แนะนำเนาะแต่ถ้าน้องมาตรงเนี้ย
โกหกยอกทองยอกยอกทรัพย์ ครับ ครับ ครับครับ ครับ
จะให้เจ้าที่เขาเขามันจะเสียเวลาให้น้องรวบรวมหลักฐานมามามาหาพนักงานสอบสวนอีก
ครับใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็นรัดขั้นตอน
ครับตามขั้นตอนนี้ผมเข้าใจครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับ
เขาเข้าใจไหมเออแต่ถ้าวันนี้มาก็ไม่มีอะไรจะเสีย
ผมต้องดังนั้นเนี่ยผมก็ต้อง
หาปะ
ไปกลับไปก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เอ อมีรูปถ่ายมีอะไรก็ได้ที่อยู่ด้วยกันที่อะไรก็ว่าก็เล่าเหมือนมันมันเราเหมือนเราเขียนหนังสือ
นะครับอะไรก็ทั้งหมดรูปทงรูปถ่ายนี้ครับ ครับ ครับครับว่ามาอยู่ตรงนั้นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อ่าคำคำคำนำสมมติ
ครับครับ
คำนำก่อนใช่อันนี้เราเขียนคนเดียว
ครับ ครับ
หนึ่งรู้ รู้รู้จักผู้หญิงคนนี้เมื่อไหร่ยังไง
ครับ
นะ
ครับ
รู้จักกันยังไงอันนี้ของเราก็ต้องเล่าเขียนมาเลยเขียนเขียนคนเดียว
ครับครับครับ ครับอ๋อ
เขียนพนักงานสอบสวนเขาถามของเขาก็จะจะได้ตอบตามที่เราคิดมาไง
ครับ ครับ ครับ
รู้จักเขายังไงเป็นยังไงแล้วมาตกลงทำธุรกิจอะไรกับเราก็ร่างของเราในใจละ
ครับครับ
อ๋อมันเป็นแบบนี้ตามข้อเท็จจริงของของเรานะ
ครับ
อ่าวันนั้นมันต้องการที่ว่าจะเอาเงินเข้าอะไรก็ไล่ไล่ล่างล่างไป
ครับ
เพียงพนักงานสอบสวนถามปุ๊บประเด็นนี้ของเราก็ตอบเขาปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับ
ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับพนักงานสอบสวนเขาก็โอ้ ผู้หญิงคนนี้มันมีพฤติกรรมที่จะฉ้อโกงอะไรกัน
ครับ
เขาเขาก็ต้องมามาประกอบกับกฎหมาย
ครับใช่ครับ
ประกอบกับข้อกฎหมาย
กลายเป็นสำนวนนะครับที่มัดแน่นนะครับหลักฐานแน่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบประกอบกับกฎหมายเขาวางหลักไว้ไง
ครับ
เป็นอย่างเป็นอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าตำรวจคนทำกฎหมายเขาไว้แล้วแต่น้องน้องมากล่าวหาเขาตรงนี้น้องต้องเอาตัวนี้มาเพื่อมาประกอบหลักกฎหมายเขาว่าหลักกฎหมายเขาเข้าใจไหม
ครับครับครับ ครับ ครับเข้าใจครับเข้าใจ
อ่าหลักกฎหมายปุ๊บโอ้มันเข้ายักยอกเข้าฉ้อโกง
อ่าครับมันเข้าข่ายอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาเรียนมา
ครับ
ถ้าสมมติเขายังไม่ถูกเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้เขาฟ้องกลับเราตายกันก็เป็นหน้าที่เขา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 ก็เสียหายกัน
ครับใช่
เขาต้องเอาตามหลักกฎหมายหมดที่เขาเรียนมาที่ที่เขาทำงานอยู่ด้านด้านนี้เขาต้องรู้กฎหมายเข้าใจไหมแต่น้องเป็นผู้กล่าวหาเขาน้องต้องมีหน้าที่ต้องหาตรงนี้มามาบอกให้เสริมว่ามันทำอะไรเราบ้างเนี่ยไม่รู้ว่าน้องหาอะไรได้ทั้งหมดก็เอามา
ครับ ครับ
เอามาให้ตำรวจเขาเนี่ย แล้วน้องก็บอกเล่าตำรวจว่าเนี่ยเขากล่าวหาเขาแบบนี้แบบแบบแบบนี้
ครับ
ตำรวจก็จะเป็นคน มาประกอบกับข้อกฎหมายว่าเออน้องเอาตัวนี้มาให้ตัวนี้มาให้ตัวนี้มาให้ถ้ามันเข้าข้อกฎหมายซึบซึบซึบเขาก็จะออกหมายเรียกหนึ่งสอง
ครับ ครับ
เรียกสองครั้งไม่มาเขาจะออกหมายจับ
ครับ
นะ
ครับตามกระบวนการนี้เลย
ตามการแบบแบบแบบนี้เออ
เนี่ยครับนี่ถ้าหากว่าผมยัง ก็คือผมรู้ไม่เท่าทันเขานะครับเนาะผมก็ใช่ครับก็ก็นี่ผมยอมรับนะเพราะเขาน่ะ
เขาสุดยอด
คือพลิกแพลงตลอดเวลาเลยครับนี่ถ้าจะจับเขาได้เนี่ย
ที่แท้สุดสุดยอดเลยเยอะ
คงจะเอาหลักฐานเอาผิดเขาเนี่ยคือเงินผมสาบสูญเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเป็นแสนแล้วครับ
เยอะ เยอะเยอะมากเยอะ เสีย
คือถ้าไม่มีพวกนี้ไม่มีพยานหลักฐานหรืออะไรพวกนี้ผมเล่นงานไม่ได้คือว่าผมก็เสียเปล่านะครับ
ช่วง
คือผม พูดไปเนี่ยก็ ไม่มีร่องรอยหลักฐานมันมันจะยากไหมครับหรือว่าต้องให้ทนายความหรืออะไรเป็นปรึกษาอะไรไงต่ออะไรนะครับท่านอย่างเงี้ยครับ
ก็ ทนายความ ของเราจะเอาทนายความก็ทนายความก็จะกินเงินน้องอีกเนาะของของน้องจะฟ้องเขาในตรงไหนอะมันต้องน้องมีพยานหลักฐานอะไรจะไปฟ้องเขาเพราะว่ามันก็มีนิติกรรมและสัญญาเนาะคำว่า
โอ้โห ครับ ครับนี่การสัญญานะผมก็เข้าใจแต่เขาไม่ยอมมาครับช่วงนั้นอ่ะวันเมื่อวันสองสามวันก่อนเขาไม่ยอมมา
นิติกรรมอ่าอันนี้ เข้าใจ เข้าเข้าใจ
เซ็นสัญญากับผู้ใหญ่บ้านเลยครับไม่ยอมมาเลยครับ
หลัก อ่าเขาฉลาดไงหลักเนี่ยเขาจะไม่อะไรสักอย่างเลยเพราะเขาฉลาดกว่าไง
ครับ
นิติกรรมและสัญญาเนี่ยมันเป็นการที่
นะครับ
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยของเขาต้องเอานิติกรรม
ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวมาเซ็นไม่ต้องไปพึ่งพาผู้ใหญ่บ้านเซ็นเซ็นสัญญามาเซ็นสัญญาด้วยกันอย่างเงี้ยหายไปเลยครับ
เขา ไม่ไม่มาเซ็น
ครับหายไปเลยครับตอนเนี้ยไม่มาเซ็นสัญญากับผมก็ได้ยังไงนี้ก็ได้เขาบอกไม่ต้องไปเซ็นสัญญากับต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ถ้ามีสัญญานี่ยังเมื่อไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็หายไปเลยครับเซ็นสัญญาว่าคุณได้รับเงินอย่างนั้นอย่างนี้ผมจริงอะไรเงี้ย
ไม่ไม่มี
คือเขาไม่มาผมไปแจ้งแจ้งแจ้งความให้ใหญ่ลงบันทึกไว้ก่อนแล้วครับ แต่เขาไม่มาเรียกผู้ใหญ่นะเรียกเขาให้ผมไปเนาะไปรออยู่ตรงบ้านผู้ใหญ่นะแต่เขากลับไม่มาทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับไม่มา
เอ อก็เขาเขาถ้าเขาเซ็นปุ๊บน้องเอาตัวนั้นมาฟ้องให้ทนายฟ้องได้เลยเนี่ย นิติกรรมตัวเนี่ยที่ว่าเอาเงินน้องไปอันนี้น้องไม่มีอะไรสักอย่างแล้ว ทางเจ้าที่ของเขาจะดำเนินการให้น้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ปัญหาเนี่ย
คือว่าผมก็ลงให้ผู้ใหญ่ลงบันทึกประจำวันที่บ้านผู้ใหญ่แต่ให้เขานัดเขาเขาไม่มาครับคือจะต้องเป็นพฤติกรรมแบบไหนครับการกระทำเจตนาแบบไหนครับ
อืม มันเป็นนี่ มันเป็นนี่ มันเป็นนี่เป็นนิติกรรมฝ่ายเดียวไง อย่างพี่ไปลงอะไรก็ได้ ลงว่าน้อง
นั่นแสดงว่าเขาไม่โปร่งใส
น้องเอา ไม่ไม่ไม่ น้องเอาเงินพี่ไปสิบล้านเนี่ยพี่มาลงประจำวันจริงหรือจริงไม่รู้ว่าพี่ขอลงประจำวันก่อนว่าน้องเอาเงินพี่ไปสิบล้านแต่เขาไม่รู้เลยเขาไม่ได้มามายอมรับอะไรสักอย่างสัญญาก็ไม่มีเอ้าเขาคือ เขาเราแจ้งความเท็จอีกต่างหากแหละ แต่ถ้าน้องมีสัญญาวันนั้นที่ผู้ใหญ่อ่ะรับเงินไปหนึ่งแสน ผู้รับเงิน ถูกไหม อ่าผู้จ่ายเงินเนี่ย
ครับ
หรือกู้ก็ได้ผู้กู้เงินผู้อะไรน่ะอันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
พยาน
ครับนะครับ
อันนี้อาจจะเป็นพยานอีกคนหนึ่งใช่ไหมสัญญาก็มีพยานสองคนปุ๊บลงชื่อเขาก็เซ็นตึ๊บๆน้องก็เซ็นตึ๊บๆตรงนี้แหละ
ครับ ครับ สมแบบใช่ไหมครับ
ก็ มันผิดเงื่อนไขปุ๊บมันเลยปุ๊บเอาสัญญาตรงนี้ไปละ อันนี้เป็นทางแพ่งก็เป็นทางแพ่ง
ครับ ครับ
เจ้าที่ตำรวจจะทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็ไปให้ทนายทนายก็ให้ทนายไปยื่นฟ้องต่อต่อต่อศาลศาลก็อยู่ตรง
ใช่ใช่ครับ ครับ
ตรงเนี้ยตรงกับตลาดออมออมสินเนี่ยอันนี้โทษจำคุกไม่เกินสามปีแต่ตรงตรงนี้และการการฟ้องทางแพ่งนี่ทุนทรัพย์ไม่เกิน
ครับ
สามแสนบาทอะไรประมาณเนี้ยต้องต้องไปศาลตรงนี้ถ้าเกินสามแสนก็จะไปศาลจังหวัดนะ
อ๋อครับ ครับศาลจังหวัดนะครับ
อ่ามันมันเป็นไปแบบนั้นมันเป็นขั้นตอนของของต้องเข้าใจนะ
ครับการ ขนาดเล็กขนาดน้อยอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่ามันเป็นมันมันเป็นอย่างโทษอ่ะโทษมันเกินสามปีก็ต้องต้องมาการลงสิน
ครับ ครับว่า ครับ ครับ
โทษเกินสามปีขึ้นไปก็ต้องไปศาลจังหวัดทางไปจังหวัดศาลศาลโทษ
ศาลจังหวัดครับจังหวัดลำปาง
อ่าอ่า อันนี้คือขบวนการยุติธรรม
ครับ
เนี่ยตรงนี้เขาอะ ของของเขาก็มาเซ็นอ่ะของเขาไม่ยอมมีลายเซ็นอะไรสักอย่างน้องมีเอกสารอะไรให้เขาสักอย่างนี่ใจอยากจะช่วยนะแต่ถามอะไรน้องไม่มีให้เขาสักอย่างคือสรุปแล้วเขามีเจตนาครั้งแรกแล้ว น้องหลงกลเขา
ใช่ครับผมก็
จริงๆแล้วมีเงิน
หลงเชื่อตลอดว่าเออมันมั่นคงที่นี่ที่ดินนี่ก็ไม่มีที่อะไรเลยครับ
น้อง น้องแล้วมีเงินเป็นแสนไปที่ไหนก็ได้ผู้หญิงสวยแยะ
คือ
แล้วเรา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 ไปหลงลงไงตอนนั้น
ที่ผมลงทุนนะครับคือผมลงทุนน่ะก็ตกลงกันก่อนแล้วก่อนหน้านั้นก็คบหาคบหากันเป็นเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียกันนะเนาะเขาบอกว่าอย่างนั้น
อืมอืม อืม
นะเขาอ้างว่าอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยคือ หลังจากได้ก่อนที่จะได้เงินก้อนมาเนี่ยก็ปรึกษาหารือวางแผนกันอย่างนั้นอย่างนี้จะไปสร้างอนาคตอย่างนั้นอย่างนี้ขายที่ดินตรงนั้นอย่างนี้แล้วก็มาอยู่กับด้วยกันตรงนี้นะครับ
อืมอืม เออเออจะสร้างอนาคตวางสวยรู้เลยอ่าเอา อ่าอ่า
แล้วกลับว่ายิ่งอยู่ยิ่งสร้างนั่นสร้างนี่ซ่อมแซมบ้าน
วาง
แต่งเติมบ้านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วยิ่งอยู่ยิ่งความจริงยิ่งปรากฏนะครับ
อ่า เป้าหมายแบบแบบแบบนี้เนาะ
เขาปิดเขาปิดบังไม่เขาไม่เปิดเผยให้เรารู้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะได้เงินก้อนนี้มาครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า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 แบบนี้ ไปเจอเขาที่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 ไหนอ่ะเจอ
เจอครั้งแรกตอนที่ระหว่างผมเป็นพระนี่แหละอยู่ที่วัดอ่าวัด
ฮะ
วัดแห่งหนึ่งที่ในเมืองในเมืองบางนะครับ
อ่าอ่า
ก็รู้จักกันนะเขาเขาเอ่อวิ่งเต้นเขาวิ่งเต้นเรื่องโฉนดที่ดินนะครับ
อ่าเป็น อ๋อเป็นเป็นคน
เขามาหาก็เรื่องโฉนดที่ดินแต่ผมก็ว่าเอออยากจะมีโฉนดที่ดินเหมือนกันเนาะก็
อ่าอ่าตอนตอน
อ่าลุงผมจะเอามาให้อย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราเรา
มอบมรดกให้
เราอยู่ในผ้าเหลืองเนาะ
ครับนั่นแหละแล้วก็เขา
การห่มผ้าเหลืองนี่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
แต่ใจเราเนี่ยยังยังไม่ไม่หมดจากกิเลสอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เพื่อจะรออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
ไม่ใช่ครับคือว่าผมคำนึงถึงอนาคตนะครับคำนึงถึงอนาคตว่าเออจะสร้างอนาคต
อนาคตตอนนี้น้องน้อง น้องน้องอายุเท่าไหร่นะ
อายุตอนนี้สามสิบห้าครับ
สามห้าปีเนาะคราวนี้พื้นฐานน้องเป็นเป็นคนที่รับสูงเปล่าเป็นไหม
เป็นคนที่ราบสูงนะครับไม่ใช่ผมเป็นคน
เออ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอะครับ
โอ้อำเภอเมืองด้วยอ่ะ
ครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะ
แล้วอยู่ๆเราเรามาที่ลำปางไปรู้จักพระอาจารย์อะไรถึงถึง
ก็ผมก็เรียนเรียนเป็นพระนิสิตเรียนอยู่ที่มจรลำปางนะครับ
ถึง อ่าอ่ามจรอยู่ตรง
ครับ เกาะคาครับ ครับเกาะคานะครับมหาลัยสงฆ์นะครับ
อ๋อ เออที่ที่เกาะเกาะคา มหาลัยสงฆ์
ครับแล้วก็บังเอิญเนี่ยมาเจอเขาก็ก็เจอผู้หญิงคนเนี้ยเขาบอกอ้างว่าไปอยู่มาจากคอนโดกรุงเทพเนาะก็มานะ
อ่าอ่าพอ อ่า อ่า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 เขาคราวนี้
นะครับ
ผู้หญิงคนนี้
ก็เจอสองสามครั้งละระหว่างที่เป็นพระนะ
เขา อ่าได้บอกไปคือ เขาเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะอะไรมาพบมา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 เจอน้องมาเจอน้องพอดีเป็นพระเขามีจิตบริสุทธิ์จิตอะไรโอ้โหตรงนั้นเอ่อปุ๊บ
ครับ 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 เขาเห็นเขาวิ่งเต้นเรื่องไอ้อะไรนะวิ่งเต้นเรื่องไอ้โฉนดที่ดินของใครก็อะไรไม่รู้เนาะ
กากี อ่าอ่า อ่าอ่า เออ
ก็ผมก็เลยเออก็ลุง
สาวเนี่ย
จะมอบให้ผมแล้ว
สาวสาวเป็นกากากีเข้ามาเจอผ้าเหลืองเนาะ
คือเขาก็อายุมากกว่าผมไปปีนึงนะครับ
อ่าเป็นเจอผ้าเหลืองอันนี้จะเล่าให้นะ กากากีกับผ้าเหลืองเนี่ย เยอะบางคนเจ้าอาวาสก็สึกไปก็มีอันนี้เจอเยอะ นะมีลูกด้วยกันก็มีอะไรอ่าอันนี้คือ
ก็ใช่ครับแต่ตอนแต่ช่วงระหว่างนี้มันไม่เป็นอะไรกันครับไม่เป็นอะไรกัน
ใช่ใช่แต่อันนี้คือทางที่
ที่ผมลาสิกขามาเพราะอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่าอ่าเขาเขา
เอออีกที่เป็นข่าวนะครับ
ข่าวอะไรอ่ะ
ที่เป็นข่าวกับที่เป็นพระนิสิตกับมจรนะครับที่ไปแชทไลน์จีบอาจารย์สาวนะครับอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
จีบอาจารย์สาวที่ไหน
ใช่ครับที่มจรนั่นแหละครับ ครับ
ไปเจอแต่เป็นเป็นอาจารย์สอนสอนเรา
ครับ ครับสอนผมเนี่ยผมเป็นพระนิสิตเนี่ยครับ
แล้วเรา แล้ว
แล้วก็ผมเกิดหลงไหล
อ่าอ่า
ชอบเขาอย่างเงี้ยอ่ะพูดตรงๆเงี้ยแล้วทีเนี้ยแชทไลน์อะไรหรือผมโพสต์เขาลงในยูทูบเบอร์เนาะในช่อง
อ่าชอบอะไรก็ซัดไป เออเออเออ
channel ผมนี่แหละที่ผมอ่าอ่าเป็นคดีคุงคดีความหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็อ่า ถูกตัดสินแล้วนะครับถูกตัดสินอยู่ห้าห้าเดือนนะครับแล้วก็ระหว่าง เป็นคดีความเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เข้ามานะครับ
อืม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 
แล้วก็มาช่วยเหลือผม มีความสามารถนะครับก็
อ๋อ
คือเขาวิ่งเต้นอยากจะได้ พอฟังไปฟังมาแล้วเขาวิ่งเต้นเอาผมออกมาผมอยู่ในนั้นสิบเอ็ดวันอ่ะวิ่งเต้นผมออกมาเนี่ยเพื่อจะเอาที่ดินใบโฉนดที่ดินนี้เราไปจำนองไปขายเพื่อที่ได้เงินก้อนนั้นมาแล้วก็ มาเป็นไปตามที่แผนเคยพูดตกลงกันไว้นะครับแต่กลับได้เงินก้อนมาแล้วเนี่ยกลับคนละเรื่องเลยครับ
อืมอืมอืม ครับ คนละเรื่องเลยอ๋อเข้าใจคือสาเหตุที่เราไปขายเพื่อจะมาแก้ปัญหาและของเขาเป็นคนวิ่งติ้นให้
ครับ ครับ
อืมเพื่อเพื่อทำไปทำมาเขาเงิน
ครับเขาเห็นเงินแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเนี่ยไปไปมาเขาอยู่กับเขาตลอดเลยเขาก็เอาง่ายคือเป็นแฟนใหม่นั่นแหละเป็นแฟนใหม่เขาเราไม่หึงไม่ไม่ไม่เคยหึงหวงไม่อะไรหรอกเป็นพี่ก็เป็นพี่เป็นน้องก็เป็นน้องนั่นแหละครับ
เสร็จเลย อืม อืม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  จิตเราบริสุทธิ์ไงจิตเราบริสุทธิ์
คือ ครับ คือคือว่าผมกับเขาน่ะคือตกลงกันส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
อืมอืมอืม
คืออย่ามาก้าวก่ายกันนะครับส่วนหนึ่งให้แยกแยะให้ออกนะครับระหว่างผมกับเขาก็อีกส่วนหนึ่งระหว่างเขากับผู้ชายคนนั้นก็อีกส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกันเลยแต่เนี่ยดูเหมือนเขาสมรู้ร่วมคิดด้วยซ้ำไปกับผู้ชายคนนี้ครับ
อืม อืมอืม
สมรู้ร่วมคิดว่าเออเนี่ยถูกยักยอกอย่างนั้นเนี่ยขนาดผู้ชายที่ไปมากับเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยเขายังมาเปิดเรื่องมาแดงเมื่อวานมะรืนนี่เองครับ ว่าที่ดินตรงเนี้ยเขาเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเป็นหนี้เขาเป็นหนี้ธนาคารเป็นหนี้อะไรอยู่ นะครับเป็นหนี้แบงก์อะไรอยู่นะครับเนี่ยที่ดินตรงเนี้ยครับและที่ดินที่ผมอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นชื่อจริงของเขาไม่ใช่เป็นชื่อโฉนดของเขาเขาก็อ้างว่าเป็นของน้าเขาครับสร้างเรื่องขึ้นมา
สร้างเรื่องขึ้นมา สร้างเรื่องสร้างอะไรแต่ง
มโนปั้นน้ำเป็นตัวมาเรื่อยจนแดงเรื่องแดงอะครับ
แต่งเรื่องแบบเพื่อเพื่อจะจูงใจเราเห็นเราไปจริงๆเขาก็ไม่สวยอะไรนะไม่สวยเลย
ครับ ไม่สวยครับแต่ผมต้องการที่จะ
ผมผมดูแล้วไม่
ทำสร้างอนาคตไปกับ